นะคะ เป็นอีกวาระหนึ่งที่เรามาถวายความนอบน้อมณถิ่นอันประเสริฐชื่อว่าอะไรนะเจ้าคะ ค่ะ มกุฏพันธนเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงของพระบรมศาสดา หลังจากที่เราไปถวายเครื่องสักการะณที่วางพระสรีระอันมีในครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ สถูปเหล่าใดนะคะที่ชนเลื่อมใสทั้งหลาย พระบรมศาสดาจงทรงตรัสในเรื่องของถูปารหะบุคคลเอาไว้ถึง4บุคคลด้วยกัน เราจึงมาน้อมถวายบุคคลอันเลิศ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระปัจเจกพุทธเจ้า หมู่พระอรหันตสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ พระเจ้า จักรพรรดิค่ะ เพราะฉะนั้นถูปารามสี่นั้นมีความสำคัญอย่างไรนะคะ เราก็เลยได้มาถวายความนอบน้อมดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสาธยายอนิจจาวัตสังขาราใช่ไหมคะแม่ส้ม นิมนต์เจ้าค่ะ ช้าๆนะเจ้าค่ะอนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเทสังวุปาสโมสุโค อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวุปาสโมสุโค อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวุปาสโมสุโค อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวุปาสโมสุโค อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวุปาสโมสุโค อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวุปาสโม สุโข อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อวิชชา อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อวิชชา อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังอุปัสสโมสุโข บุคคลใดผู้ทำความเลื่อมใส ในสถูปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และ พระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อสิ้นชีพไปแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติ เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์ เมื่ออันเป็นไป ในการที่เคารพนบนอบ